สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องไฟฟ้ากันนะครับ โดยเป็นไฟฟ้าจากถ่านไฟฉาย อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ก็จะมี ถ่านไฟฉาย 1 ก้อนนะครับ มีลังถ่านจากชุดของเล่น 1 อันนะครับ มีสายไฟสีแดง 1 เส้น สีดำ 1 เส้น แล้วก็มีชุดหลอดไฟนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าไฟฟ้าคืออะไรนะครับ อันนี้คือถ่านไฟฉายนะครับ ในถ่านไฟฉายเนี่ยมันมีไฟฟ้าอยู่ นะครับ น้องๆจินตนาการว่าถ่านไฟฉายมันคือรังมดก็ได้นะครับ ในเนี้ยมันคือรังมดแล้วมีมดอยู่เยอะมาก มีมดอยู่หลายๆตัว เดี๋ยวเราอ่ะจะให้ไฟฟ้าทำงานหรือจะให้มดทำงานให้ดูนะครับ ขั้นแรกก็คือ น้องๆหยิบรังถ่านมาก่อนนะครับ แล้วน้องๆก็เอาถ่านใส่เข้าไป ในรังถ่าน ทีนี้ ถ่านมันจะมีขั้วนะครับ น้องๆดูที่หัวของถ่านนะครับ ด้านที่มีตุ่มเนี่ยนูนๆเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า ขั้วบวกนะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ นะครับ แล้วส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านก้นเรียบๆเนี่ยจะเรียกว่าขั้วลบนะครับ ที่ถ่านไฟฉายก็จะมีเครื่องหมายว่าเป็นขั้วลบ หรือขั้วบวกอยู่นะครับถ่านไฟฉายมันจะมีขั้วแบบนี้ ทีนี้ตัวรังถ่านเองเนี่ยถ้าพลิกมาข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีเขียนเหมือนกันว่า ขั้วบวกจะตรงกับสีแดงนะครับ แล้วก็ขั้วลบนี่จะตรงกับสีดำ ปกติแล้วเนี่ยใน ขั้วไฟฟ้าเนี่ยเราจะมักจะแทนขั้วบวกด้วยสีแดงนะครับ ถ้าไม่ทราบขั้วก็ดูสีแดงไว้ก่อน สีแดงนี่น่าจะเป็นขั้วบวก อันนี้เราเอาถ่านไฟฉายใส่เข้าไปในรังถ่านนะครับ โดยเอาขั้วบวกของไฟฉายใส่ไปในด้านสีแดง แล้วก็กดลงไปนะครับ ถ้าน้องๆกดไม่ลงนะครับ เรียกคุณพ่อคุณแม่หรือเรียกพี่ๆเข้ามาช่วยนะครับ กดเข้าไปแบบนี้ วิธีเอาถ่านไฟฉายออกจากรังถ่านก็คือพลิกจากข้างล่างนะครับ แล้วก็เอานิ้วดันนะครับ ดันมันเข้าไป ถ่านมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ นะฮะ อันนี้คือเป็นวิธีเอาถ่านเข้าเอาถ่านออก ส่วนตรงนี้ ขั้วสีแดงก็จะหมุนได้ครับ หมุนเพื่อเดี๋ยวเราจะเอาต่อสายไฟเข้ามาในช่องนี้นะครับ เราหมุนขึ้นแล้วเราก็หมุนลง นะครับ เราหมุนได้แบบนี้ ทีนี้ให้ต่อสายไฟตามแบบนี้นะครับ เอาสายสีแดงนะครับ สายสีแดง ต่อจากขั้วสีแดงนะครับขั้วบวกของถ่านไฟฉาย วิธีต่อนะครับก็คือ สอดเขาเข้าไปนะครับ ใต้คอใต้หัวหมุดสีแดงครับ แล้วก็ หมุนครับ น้องๆทำบนพื้นก็ได้นะครับ มันจะได้ง่าย สอดแล้วก็หมุนหมุนหมุนปิดเหมือนหมุนปิดฝาขวดนะครับ ปิดขวดกระติกน้ำนะครับ หมุนปิด ไม่ต้องแน่นมากครับเดี๋ยวตอนแกะมันจะแกะยากนะหมุนให้มันอยู่ อันนี้ไม่อยู่เดี๋ยวหมุนเพิ่มหน่อย โอเค หมุนแน่นละนะ แล้วก็สีดำนะครับ สายสีดำก็จะต่อจากขั้วสีดำ แล้วเราก็เอา ปลายสายสีแดงกับสีดำครับต่อกับ ที่หลอดไฟ นะครับ แล้วก็สีดำ ต่อกับที่ขั้วสีดำ น้องๆเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ พอเราต่อแบบนี้แล้วเนี่ย หลอดไฟมันสว่าง หลอดไฟมันสว่างถามว่าทำไมมันสว่าง เพราะว่ากระแสไฟฟ้า มันครบวงจรนะครับ กระแสไฟฟ้ามันมีทางเดินของมัน แล้วก็กลับมาที่แบตเตอรี่ได้ หรือ ในรังมดเนี่ยมันมีมดตัวเล็กๆมดตัวเล็กๆเดินออกจากรังนะครับออกทางขั้วบวกนะครับ ผ่านไปทางเดินของมันก็คือสายไฟ แล้วก็ผ่านหลอดไฟนะครับ แล้วก็กลับมาทางสายสีดำตัวนี้ หลอดไฟเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้มันมี กระแสไฟฟ้าไหลอยู่ นะครับแต่ว่าไฟฟ้าเนี่ยมันมองไม่เห็นมันเล็กมากนะครับไฟฟ้าเนี่ยจะเดินทางตามสายสีแดงนะครับเรามองไม่เห็นครับต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ที่กำลังขยายสูงมากๆเราถึงจะเห็นไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ผ่านหลอดไฟแล้วก็กลับมานะครับถ้าเราตัดทางเดินของเขานะครับเช่นเราถอดสายสีดำออก นะครับ ไฟมันก็จะดับเพราะว่า มันไม่ครบวงจรนั่นเองแบบนี้เรียกว่าไม่ครบวงจรก็คือไฟฟ้าเดินปุ๊บอุ้ย มันไปต่อไม่ได้มันกระโดดไปสายนี้ไม่ได้นะครับพอมันไม่ครบวงจรเนี่ยมันก็จะไม่มีกระแสที่ไหลเป็นวงกลมพอมันไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลเป็นวงกลมเนี่ยหลอดไฟมันก็จะไม่ติดนะ ทีนี้เรามาดู step ต่อไปนะครับ เวลาเราจะ อยากให้หลอดไฟสว่างหรือไม่สว่างเนี่ย จากไม่สว่างทำให้เป็นสว่างเราก็ต่อสายคืนเข้าไป นะครับ น้องๆนึกออกไหมครับ มันก็คล้ายๆกับไฟในบ้านเรา เวลาเราอยากให้ไฟดับหรือไฟสว่างเราก็ต้องใช้วิธีตัดวงจรของเขาให้ขาดออกจากกันทีนี้การตัดวงจรแบบนี้มันไม่สะดวกครับมันไม่สะดวก เราก็เลยมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งซึ่งตอนแรกไม่ได้แนะนำเขาเรียกว่าสวิตช์ครับ สวิตช์เดี๋ยว ลุงหาสวิตช์มา นี่คือ บอกคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณแม่ครับช่วยหยิบตัวแบบนี้ให้ผมหน่อย ตัวแบบนี้เรียกว่าสวิตช์นะครับ สวิตช์เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นแดงดำแบบนี้เป็นขั้วไฟฟ้าแล้วก็มี มีก้านโยกนะครับ โดยก้านโยกอันยาวเนี่ยมันก็จะต่อกับขั้วสีดำถ้าเราดูข้างล่างนะครับ จะเห็นโลหะ นะครับ จะเป็นสีดำ ตัวขั้วนี้ก็จะต่อกับสีแดง เราก็จะใช้สวิตช์เนี่ย มาเป็นอุปกรณ์ที่จะควบคุมกระแสไฟฟ้าทำให้เราสะดวกนะครับ เราจะลองต่อกันดูผมจะหยิบสายไฟอีกเส้นหนึ่งมานะ โดยผมจะต่อเป็นวงกลมครับ จริงๆสายไฟนี่ สีแดงหรือสีดำเนี่ยมันเหมือนกันนะน้องๆมันเป็นแค่สีของตัวเปลือกข้างนอกแค่นั้นเอง นะครับ เราก็จะเอา สายสีแดงเนี่ย ต่อตามรูปต่อตามลุงนะครับต่อไปเลยครับต่อให้มันเป็นวงกลม ให้มันเป็นวงกลมให้น้องมดเดินเป็นวงกลมได้หรือไฟฟ้ามันเดินเป็นวงจรไฟฟ้าได้ครบวงจรนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราครบวงจรละ ไฟฟ้าออกจากขั้วบวกนะครับของถ่าน ป๊บมาตามสายไฟเส้นนี้ผ่านหลอดไฟ นะครับผ่านสวิตช์ไฟ ผ่านสะพานไฟตรงนี้เรียกว่าสะพานไฟก็ได้สวิตช์ไฟก็ได้นะครับแล้วก็กลับไปที่ขั้วลบของถ่านไฟฉายนั่นเอง เราอยากทำให้ไฟดับทำยังไงเราก็ตัดวงจรมันแต่ตอนนี้เราสะดวกแล้วครับเรามีสวิตช์ไฟ เราก็ยกสวิตช์ไฟปุ๊บ นะครับเรายกไปทางนี้ ไฟก็ดับ เห็นไหมครับน้องๆมันง่ายมากถ้าเราอยากให้ไฟติด เราก็ผลักกลับมานะครับให้มันต่อกันไฟก็จะติดอีกรอบนั่นเองนี่ครับคือหลักการทำงานของ ถ่านไฟฉายหลอดไฟแล้วก็สวิตช์ไฟนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเรามาติดตามกันว่า ลุงจะเอาอะไรมาให้เล่นนะครับครับขอบคุณครับ